อันนี้คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก และครั้งแรกคือที่ร้องก็ทุกอย่างพังหมด อาชีพเรามันไม่มั่นคง ไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ย ณ จุดเนี้ยแบบในทุกวันให้มันแบบให้มันดีที่สุด สวัสดีครับ ชื่อกันนะครับ อนุชาติพฤกษาธนกุลครับ ปัจจุบันเป็นนักร้องอิสระครับ อันนี้คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก เราอยากจะเป็นศิลปิน เราอยากมีหน้าตาอยู่ในวงการ เราอยากมีเพลงของเราสักเพลงสองเพลง หรือว่าให้คนรู้จักเราอะไรเงี้ย เราประกวดเยอะมาก จนบางทีแบบเรามีความแบบ เฮ้ยทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ย เราก็เสียใจท้อบ้าง แต่ว่า เรารู้สึกว่าเรารักการร้องเพลง เราไม่อยากปล่อยการร้องเพลงไป แล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองให้มันมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าการที่ผมมาร้องเพลงในร้านเหล้าอย่างเงี้ย มันเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเรา เราได้ใช้ทุกอย่าง ใช้ศักยภาพ ใช้ ความรู้สึก ใช้สัญชาตญาณทุกอย่างหมด มันทำให้เรารู้สึกว่าเราร้องเพลงได้อิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราได้มีโอกาสประกวดอีก เราก็จะเอาประสบการณ์ตรงเนี้ย เอาไปใช้ แล้วมันเป็นไฟที่อยู่ ในใจแบบ มากเลยอ่ะ เริ่มร้านแรกมันก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าเราไม่เคยร้องเพลงกลางคืน ตอนนั้นเราไม่มีประสบการณ์ entertain ไม่เป็น พอเรามีประสบการณ์เรื่อยๆ เรารู้สึกว่าเรามีความผ่อนคลายมากขึ้น เรารู้สึกว่าเราเริ่มสู้สายตาคนได้ แล้วก็ entertain คนเป็น เราก็เลยแบบเริ่มมาร้องกลางคืน ก่อนที่จะมาขึ้นร้านครั้งแรก เรายังไม่รู้อะไร ต้องทำยังไงขึ้นมาแล้วบนเวทีต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้าง เราก็แบบเป็นคนที่กลัวสายตาคนมาก เรากลัวว่าคนดูเขาจะไม่ joy เจ้าของร้านเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วครั้งแรกคือที่ร้องก็ทุกอย่างพังหมด ก็เลยต้องฝึกกับวงเยอะๆเยอะๆเยอะๆที่รู้สึกนะว่าเรา entertain ได้เราเอาคนอยู่คือช่วงประมาณกลางปีที่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์แล้วเรารู้ว่าการทำงานตอนกลางคืนเนี่ยมันต้องรับมือลูกค้ายังไง ต้อง entertain คนยังไง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราลงไปเล่นกับคนดู เราไป enjoy กับคนดู เราก็รู้สึกว่าพอเราทำแบบนี้คนมันมีความสุขปี2ปีก่อนนั้นเนี่ยคือเรา เวลาเพลงใหม่มาเราจะต้องนัดซ้อมกับเพื่อน นัดซ้อมกับวง พอหลังๆเนี่ยพอเพลงใหม่มาเหมือนเรารู้งานแล้ว เราก็จะนัดซ้อมแบบเดือนละครั้งอะไรเพื่อมีความมั่นใจ แล้วก็เหมือนต่างคนต่างซ้อมกันมา แล้วก็มาชนกันที่หน้างาน
สุดท้ายใครชื่อน้องขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้แล้วกันไม่ซื้อหวยนะ เอาไม่ได้ซื้อเหรอ สุดท้ายทุกคน
ผมมองว่าผมเป็นศิลปินเพราะว่าการที่ผมร้องเพลงไปแล้วทุกคนมีความสุขอะ เราก็เหมือนศิลปินคนหนึ่งที่ทำให้ ทุกคนอะมีความสุขในการฟังเราร้องเพลงเพราะว่าทุกครั้งเวลาแบบมีแฟนคลับตามไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกเราดีใจที่มีคนคอยตามคอย support
ตอนนี้มีลูกค้าประจำบ้างไหมคะที่แบบตามมาดู
ช่วงปีนี้ครับ ลูกค้าประจำเริ่มมาเริ่มเยอะขึ้นเริ่มรู้จักเราเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มติดตามเราทางโซเชียลบ้างแล้วก็จะถามว่าพี่ร้องที่ไหนน้องร้องที่ไหนบ้างจะไปดูอะไรก็จะมีแบบกลุ่มแฟนคลับเล็กๆหน่อยๆที่เขาตามเราไปดูเราตามแบบสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยฮะเราไม่รู้ว่าเขาตามเพราะอะไรแต่ที่รู้ๆคือลูกค้าบอกว่าเสียงเพราะร้องเพลงแบบได้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบตามเรา
แต่วันนี้ที่ฉันมีเธอ
การทำอาชีพกลางคืนการร้องเพลงกลางคืนเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทำให้คนมีความสุขมันก็เหมือนเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งการร้องเพลงร้านเหล้าผมรู้สึกว่ามันไม่มีที่ไหนแล้วอะที่จะทำให้เราแบบโอเพนได้ขนาดนี้ที่แบบว่าคุณจะร้องเพลงอะไรก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้มันทำให้เราฟรีจริงๆผมก็เคยร้องร้านอาหารก็จะมีความแบบนิ่งร้องแบบอะคูสติกเฮ้ยเราก็ชอบนะแต่ว่าขอ enjoy หน่อยเพราะว่าเราเวลาเราร้องเพลงเราจะชอบแบบ move แบบอะไรเต้นอะไรเงี้ยร้านแต่ละร้านเนี่ยเราดูจาก feel คนมากกว่าแล้วก็ดูว่าลูกค้าเขาน่าจะฟังเพลงประมาณไหนแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะมี list ของเราที่เราจัดในแต่ละร้านอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบแตกต่างไปมาก มันก็จะมีแบบเล็กน้อยที่แบบคนกลุ่มนึงที่ขอแบบเพลงลูกทุ่งบ้างเพลง เพื่อชีวิตบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราร้องได้เราก็จัดให้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องแบบตามสกอร์ที่เราเขียนไปแล้วว่าเราจะต้องมีคิวเพลงนี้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 อะไรเงี้ย เคยโดนคนดูถูกไหมไม่เคยครับไม่เคยแต่แค่ว่าคนรอบตัวที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะแบบอาชีพเรามันไม่มั่นคงการที่เราทำแบบนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราชอบหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆมากกว่านอกจากการทำงานออฟฟิศหรือว่าการนั่งโต๊ะ
ฝากถึงคนที่เขาดูถูกในอาชีพเราอยากบอกอะไรกับเขา
อยากจะบอกว่าการทำงานเป็นนักร้องกลางคืนมันไม่ได้เป็น สิ่งที่ผิดงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเป็น อะไรที่สุจริตแล้วก็เราหาเงินด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากแต่ว่าเราทำด้วยความสามารถของเราก็เหมือนคนคนหนึ่งที่เราหาความสุขลูกค้าที่เขามาหาความสุขกับเราเราก็มาหาความสุขกับลูกค้ามันก็เหมือนกับแลกความสุขซึ่งกันและกัน การที่เรามอบความสุขให้กับคนดู แล้วก็คนดูได้รับความสุขที่เรามอบให้ มันเคยมีอยู่คนหนึ่งที่ลูกค้าคนหนึ่งที่เขามาฟังเราแล้วเขาแบบเขาบอกว่าเนี่ยเขาดีใจมากเลยที่เขาได้มาฟังเรา เพราะว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเขาแบบผิดหวังกับความรักมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบตามเราอะไรเงี้ยตามไปตามร้านต่างๆเพื่อให้กำลังใจเราเรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เราแบบมีความสุขในการทำณจุดเนี้ยแบบในทุกวันให้มันแบบให้มันดีที่สุดอะผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีและทำให้เราฮีลใจของเราด้วยแล้วก็ฮีลใจของคนดู แล้วการที่ผมได้ร้องเพลงให้กับคนดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเรารู้สึก มีความสุขมากที่ ส่งความรู้สึกของเพลงออกไปให้คนดูเขาฟังอะแล้วเขารู้สึก ผมโคตรดีใจเลยแบบโคตรมีความสุขมาก เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าการอนุชาตินักร้องกลางคืนครับ